ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คตู้เย็นของ Samsung นะครับ 11.8 คิวนะครับอาการของเขาเขาบอกว่าเสียงคอมไม่ทำงานแต่ไฟเข้าไฟติดอยู่แต่ไม่เย็นนะครับเขาก็ตรวจเช็คคร่าวๆมาแล้วเขาบอกว่าโปรแกรมน่าจะเสียเดี๋ยวช่างหนูจะตรวจเช็คให้ละเอียดอีกทีว่ามันใช่โปรแกรมเสียหรือเปล่านะครับช่างหนูจะพาตรวจเช็คอีกครั้งนะครับก็เพิ่งมานะครับผมเบื้องต้นเขาก็เลยตรวจเช็คมาแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นโปรแกรมเสียเพราะว่าเช็คแบบบ้านๆก็สันนิษฐานไปนะครับ นี่นะครับขับเข้าไปแล้วก็เราไปดูด้านหน้าครับไฟเข้าหรือเปล่าครับเบื้องต้นนะครับการตรวจเช็คเบื้องต้นต้องดูก่อนว่าไฟติดหรือเปล่า <coughs> นี่ครับ LED ติดนะครับ ติดทั้งสองฝั่งนะครับแต่ถ้าเป็นหลอด พวกหลอดกลมแบบ 220 โวลต์หลอดเกลียวอันนั้นคือถ้ามันไม่ติด มันขาดได้นะครับผมจุดนี้มันเป็นของเขาเรียกมีภาค supply ภาคจ่ายไฟควบคุมระบบโปรแกรมควบคุมนะครับมันก็เป็นหลอด LED ยังไงมันก็ติดถ้าเมนบอร์ดใช้งานได้นะครับผม ปิดให้นี่ครับมันประตูเข้าจะตก ครับด้านบนครับดูครับพัดลมหมุนหรือเปล่ากดนี้ครับเพราะว่ามันมีสวิตช์ตรงนี้ครับ เสียงพัดลมครับได้ยินไหมครับเสียงพัดลมหมุน ถ้าเรากดนี่ครับพัดลมถึงจะหมุนนะครับผมสำหรับช่างใหม่หรือบ้านกดอยู่นี่ก่อนเพราะว่าถ้าเราเปิดประตูแล้วพัดลมมันจะหยุดนะครับเราเปิดมามันแตะสวิตช์กันแบบนี้ ครับผมถ้าปิดไปมันก็แตะเข้าไปชุบพัดลมมันก็จะหมุนนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นว่าพัดลมหมุนหรือเปล่านี่ครับได้ยินเสียงไหมครับ เสียงเหมือนรังผึ้งโพรงนะครับผมดูด้านหลังนะครับนี่ครับคอมมันเงียบแล้วมือหลังมือแตะดู เงียบกริบเลยครับเห็นไหมครับมันลักษณะนี้คอมไม่ทำงานนะครับโอเคครับเดี๋ยวอันนี้เราถอดปลั๊กก่อนนะครับผมครับเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเอาอย่างนี้ง่ายๆช่างหนูจะเสียบปลั๊กทิ้งไว้ก่อนนะครับเสียบปลั๊กไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูช่วงตรงนี้ของเขาครับเขาเรียกว่าระบบ supply พักจ่ายไฟตรงนี้ที่ใช้ควบคุมนะครับว่ามันมีเขาเรียกไฟอะไรกระพริบบอกหรือเปล่านะครับคือต้องถอดดูนะครับว่ามันมีแบบหลอด LED มากระพริบหรือเปล่านะครับถ้ามันผิดปกติมันจะกระพริบนะครับเพราะว่าบางรุ่นโปรแกรมควบคุมเหมือนกันตัวนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นระบบ R600 นะครับเขาเรียกว่าเป็น No Frost ธรรมดานั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าเขาใช้แผงควบคุมเท่านั้นนะครับก็เป็นคอม134ธรรมดานะครับบางท่านก็ยังไม่ทราบว่าอย่างไหนเป็นอินเวอร์เตอร์ถ้าอินเวอร์เตอร์จริงๆแล้วของ Samsung มันจะเป็นระบบ R6 R600 นะครับผมรุ่นใหม่ๆนะครับอันนี้เป็นระบบของ134ธรรมดานะครับ นี่นะครับ ดูง่ายๆครับถ้าเกิดว่าถ้ามันผิดปกติหลอดไฟนี่มันจะกระพริบ นะครับผมแต่ตอนนี้มันผิดปกติตรงไหนตรงที่ว่าคอมไม่ทำงานแบบนี้แสดงว่าไฟนั้นมันลงมาด้านล่างลงไปหาคอมนะครับผมเดี๋ยวเราไปเช็คด้านล่างส่วนของรีเลย์ก็ overload นะครับเพราะอาการเสียของตู้เย็นบางอย่างนั้นเสียอาการเหมือนกันแต่ตัวเสียคนละแบบมันคนละอย่างบางทีเสียตัวที่เราคิดไว้อาจจะไม่ใช่ทีนี้ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เสียงเจ้ารีเลย์ตัดดังแป๊กไอ้เจ้ารีเลย์ตรงของโปรแกรมนะครับไม่ใช่ด้านล่างนะครับผมงัดออกมานะครับก็ออกจะหลวมไปแล้วเขาเรียกว่าเนี่ยหักแล้วมั้งครับจับมาก็หลุดเกือบหลุดเลยนะครับผมบางท่านมันบ้านไม่รู้อะไรเขาก็งัดออกส่งเดชนะครับมันเสียหายนะครับนี่ก็งัดเจ้าไอ้เจ้ารีเลย์ กับ overload อันนี้ออกมานะครับ นี่เขาก็เบื้องต้นก็จับนี้ดูก่อน เขย่านะครับ เจ้า overload ตัวนี้เขาเรียกว่าทางเขย่าดัง ใช้ได้ เงียบเงียบกริบเห็นไหมครับไม่มีแก๊ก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 อะไรขึ้นมานี่ครับมีหน้านะครับเขาเรียกว่าคอมมันถึงไม่มีการสั่นตืดอะไรขึ้นมาครับเขาเรียกไฟมันไม่จ่ายเข้าไปคอม แต่ไฟ น่าจะลงมานี่นะครับ นี่นะครับไฟไม่จ่ายเข้าคอมอันนี้ครับตัวนี้มันเป็นสองขารีเลย์นะครับบ้านๆตรวจดูแล้วว่าจะเปลี่ยนถ้าสงสัยจะเปลี่ยนก็จำสีเอาไว้ครับสีไหนอยู่ไหนครับผมก็จำไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก่อนครับอันนี้สีฟ้าอยู่ที่ขา5ครับสีชมพูอยู่ที่ขา6ก็จำไว้ถ้าจำไม่ได้กลัวจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปเอาไว้นะครับถอดออกมาครับ แล้วมาเขย่าครับ อันนี้ครับอันนี้ก็ เงียบกริบอย่างนี้ บางทีมันก็ไม่เสียนะครับแต่ถ้าเขย่าดังกราวเลยเสียแต่อันนี้เงียบกริบไม่เสียมันก็อาการมันก็คนละอย่าง แต่หนูจะใช้ไม่ใช้วิธีการวัดแต่ลองสุ่มดูก่อนว่าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะลองเสียบดูก่อนนะครับว่าไฟมันมานี่หรือเปล่าก็ง่ายๆก็จะ overload ใช้งานไม่ได้แน่นอนเขย่าไม่ดังนะครับผมจะเสียบให้ดูนะครับก็จะเสียบไปธรรมดาแบบนี้แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับก็จำไว้ครับบ้านๆก็ใช้วิธีเปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวหนูจะทำวัดไฟดูว่ามีไฟมาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวหนูจะวัดดูว่ามีไฟมาหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ นี่เห็นไหมครับ อย่างนี้ไฟมานะครับ เนี่ยครับไอตอนนี้ไฟมาตรงนี้จริงแต่ตรงนี้มันไม่มีไฟมาเห็นไหมครับนี่ มันไม่มีมานะครับมันไม่ผ่าน เพราะว่าเจ้า overload นี่มันเสียอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้เป็นสายกาว มีครับมันเป็นพ่วงสตาร์ทออกมานะครับผมก็มันจะควบคู่ถ้ามันใช้งานแล้วไฟมันก็จะมาเส้นเดียวอันนี้แสดงว่าไฟมาปกตินะครับผมไฟมา200จ่ายมานี่แต่มันไม่จ่ายเข้าไปนี่นะครับเห็นไหมครับ มันไม่จ่ายเข้ามานี่ช่างหนูจะ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ จะเอา overload มาใส่ดูนะครับ ลองนำ overload ใส่ดูนะครับก็ overload ที่ว่าใช้ได้นั้นเป็นยังไงครับเสียงรถดังแล้วดูครับเขย่าครับ ได้ยินไหมครับ มันจะดังแบบนี้นะครับไอ้ตัวนี้มันเสียแล้วถอดออกไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราใส่นี่ เราใส่ไปใหม่ ง่ายๆครับจำได้ครับสีฟ้าเสียบสีขา5สีชมพูอยู่ที่ขา6นะครับผมแต่จะ overload ตัวนี้พังแน่นอนครับเขย่าเงียบกริบครับผมเขาเรียกตายสนิทนะครับถ้าบ้านๆถ้าคอมไม่เดินถ้าไฟมาหนูแนะนำให้เปลี่ยนทั้งคู่ครับเพราะว่าอายุการใช้งานมันมาเท่ากันนะครับเสียบปลั๊กนะครับผมหมับเข้าไปนะครับบางอีเลนี่เด็ดครับ ได้ยินไหมครับแล้วไฟก็จะลงมาล่างหลังมือแตะดูนะครับคอมสั่นนะครับสั่นแต่อย่างนี้เขาเรียกไม่ทำงานถ้าทำงานต้องได้ยินเสียงอีกแบบอีกเสียงนึงครับเห็นไหมครับอย่างนี้ไม่ใช่แต่คอมร้อนเลยนะครับแสดงว่าคอมตัวนี้ น่าจะสนิทนะครับตายสนิทอันนี้ช่างหนูจะฟันธงเลยว่าคอมเสียนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะนำคอมเขาเรียกว่าตัว spare มาลองเสียบให้ดูก็ได้เพื่อความมั่นใจให้รู้ว่าคอมเสียหรือเปล่านะครับนี่ครับถ้า แบบช่างก็จะทำแบบช่างหนูก็ได้นะครับไม่สงวนสิทธิ์นะครับถ้ามีคอม spare ก็มาเสียบดูได้เลยถ้าแกเป็นแบบบ้านๆถ้าเปลี่ยนรีเลย์แล้วคอมทำงานก็ถือว่าโชคดีถ้าเปลี่ยนรีเลย์ overload แล้วไม่ทำงานก็ต้องส่งช่างถอดเจ้าตัวที่เราใส่ ก็เอาง่ายๆจะเสียบเอาตัวเจ้าตัวนี้มาเสียบให้ดูก่อนก็ได้ นะครับผมตัวที่เสียที่ว่าเสียนะครับบางท่านเดี๋ยวจะหาว่าช่างหนูว่าทำไมมันเสียยังไงแต่คอมตัวนี้ของช่างหนูมันทำงานอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็รู้ครับมันจะเสียทั้งรีเลย์ทั้ง overload หรือเปล่านะครับตอนนี้เสียบไปนะเอาพอช่างหนูเอาตัว overload ที่ว่าเสียมาใส่เสียบดูครับดูจะคอมจะทำงานไหมมันก็ไม่ทำแล้วครับจะดูครับเดี๋ยวช่างหนูจะเอาคอมเอา overload ตัวนี้ใส่แล้วก็เสียบให้ดูนะครับเสียบนี้ครับแล้วดูช่างหนูแล้วไม่ต้องกลัวหลงทางนะครับดูง่ายๆดูตามนี้เลยครับเสียบปลั๊กเข้าไปหมับเข้าไปนี่ลั่นแล้วครับ ลั่นป๊อกแป๊ก มันก็เงียบเหมือนเดิม คอมไม่มีตืดไม่มีตัดถ้าตืดคือแบบตัวนู้นคือมันช็อตมันตืดแต่ไม่ทำงานทำงานมันต้องดังอีกเสียงหนึ่ง เดี๋ยวนี้มาดูครับระวังนะครับเพราะเรื่องฟืนไฟอย่าต้องถอดปลั๊กจะเผลอเลยนี่ครับตัวนี้คือมันเสียคือมันเขย่าแล้วไม่ดังเห็นไหมครับมาถึงไฟมันไม่ผ่านมาจุดนี้ไม่ต่อนะครับเขาเรียกไม่ต่อมาให้ตัวนี้นะครับมันทำหน้าที่ โหลดกระแสไฟไม่ให้ต่อฉับพลันนะครับตัวนี้คือตัวป้องกัน safety ของเจ้าตัวคอมนะครับเขาเรียก overload คือการหน่วงไฟไม่ให้จ่ายเข้าไปตัวนี้นะครับไม่ให้จ่ายฉับพลันนะครับคือคอมนั้นถ้าไฟดับฉับพลันนั้นต้องรอใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีถึงจะติดนะครับเจ้าตัวนี้มันถึงจะต่อให้นะครับถ้าเกิดมันล็อกดังแป๊กนะครับผมเอาตัวนี้ใส่ครับของ spare ของช่างหนูนะครับอีกไหมครับดาวเขย่าดัง โอเคครับเพราะว่าช่างหนูมั่นใจอาจจะรีเลย์ตัวนี้ครับมันไม่ดังคือเหมือนก็สุ่มครับเพราะมันไม่ดังอาจจะไม่เสียถ้าดังต้องเปลี่ยนเลยนะครับบ้านๆก็ถ้าคอมไม่ทำงานถ้าไฟลงมาให้เปลี่ยนก่อนครับทั้งรีเลย์ทั้ง overload ว่ามันจะเดินหรือเปล่าครับผมหาอุปกรณ์มาจับหน่อยครับกันมันสะบัดนะครับถ้ามันเดินนะครับผมยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ หมับเข้าไปครับฟังเจ้า รีเลย์ลั่น เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เห็นไหมครับ เอาง่ายๆแบบนี้นะครับผมคอมทำงานมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับสับลงครับ เขาเรียกว่า 100% แต่ถ้าบ้านๆถ้าเปลี่ยนจะ2ตัวนี้แล้วคอมไม่ทำงานถ้าไฟ220มาก็ส่งช่างนะครับช่างใหม่ดูช่างหนูแล้วถ้ามีตัว spare แบบนี้เราใช้ตัวนี้เทียบมาเสียบได้เลยครับเป็นคอม134นะครับมันใช้ได้เลยนะครับก็ดูช่างหนูแล้วทำตามได้นะครับเห็นไหมครับอาการเสียของตู้เย็นมันมีหลากหลายแบบเขาเรียกว่าอาการเสียเหมือนกันแต่ตัวเสียคนละอย่างนี่ครับตัวนี้จะ overload พัง overload พังและทำไงครับทั้งที่คอมพังและ overload ก็พังคอมก็ไม่ทำงานมันควบคู่กันไปเลยนะครับเขาเรียกว่าเสียทั้ง2อย่าง 2 in 1 เสียทั้ง overload เสียทั้งคอม นะครับผมง่ายๆถ้าดูช่างหนูแล้วถ้าเป็นช่างก็ต้องเปลี่ยนคอมนะครับคลิปของช่างหนูมีนะครับช่างหนูทำล้างระบบเติมน้ำยาสำหรับคอมเสียก็มีอยู่นะครับสำหรับง่ายๆคลิปนี้ดูง่ายๆว่าเรา test ทดลองไปแล้วเปลี่ยนเจ้า overload มันพังเปลี่ยนดูแล้วมันก็ยังไม่ทำงาน คอมมันเสียนะครับก็เอา spare มาตรวจเช็คได้สำหรับช่างใหม่นะครับผมถ้าบ้านๆก็ต้องส่งช่างตรวจเช็คน้อยครับที่ overload จะพัง นะครับผม overload มันเสียยากถ้าเป็นช่างอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วครับถ้าช่างใหม่ที่ยังไม่รู้อะไรก็มี spare แบบช่างหนูก็ทำได้และนำมาทดลองดูไม่มั่นใจว่าคอมเสียหรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นทำง่ายๆแบบนี้ดูช่างหนูแล้วจะ ง่ายทั้งหมดทุกอย่างครับผมช่างหนูจะนำคลิปดีๆนำมาเสนอจะแนะนำอะไรให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายตามสไตล์ของช่างหนูเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างหนูด้วยนะครับผมโอเคนะครับครับผมสวัสดีครับครับสรุปง่ายๆถ้าบ้านๆทำไม่ได้แล้วก็ส่งช่างเท่านั้นเองครับถ้าเป็นช่าง spare เขาเรียกว่าคอมสำรอง กดไว้ครับ ก็แค่นั้นครับ สรุปง่ายๆคือต้องเปลี่ยนไปไล่ดูคลิปช่างหนูได้ครับมีระบบเปลี่ยนระบบเติมน้ำยานะครับผม เราจะเอาคอมลูกต่างอันนี้ก็ได้ครับผมคอมประตูเดียวลองก็ได้ spare ตัวไหนครับให้เป็นคอม134